ไปพี่น้อง ดอกแรกครับ เป็นปุ๋ย <coughs> ขี้วัวนะครับ ปุ๋ยคอกขี้วัว เป็นน่าจะ <coughs> ขี้วัวอัดเม็ดนะครับไม่ใช่อัดเม็ดขี้วัวตากแห้ง แต่ว่ามันก็จะเป็นผงๆเม็ดๆรวมกัน น่าจะตากมากี่ปีแล้วนะครับ อันนี้ นะครับ ก็จะราดไปเลย อันนี้อย่างละกระป๋องแล้วกันนะครับ กระป๋องสองกระป๋องนี่นะครับ แล้วแต่นะครับเพราะดินอันนี้มันดีอยู่แล้ว นะครับเป็นดินที่ครูตัวปลูก สับปะอ่าสับปะต้นไม้อยู่แล้วนะครับปลูกทั้งฟักทองปลูกทั้งอะไรนะใส่ไปเยอะแล้วล่ะนะครับ ตัวก็เอามาคลุมคล้ายๆคลุมแบบ อ่ะ คลุมต้นไม้ ปลูกก็ขำๆไปครับไม่ได้ซีเรียสอะไรแต่ว่าต้องใส่ให้เขาหน่อย นะครับ โรยไปเลยวะ พี่น้องขี้ผัดการตัก
ก็เอากระสอบยกเลย
อืม
ทำไมตรงนั้นมันเยอะ
ตัวมันจะช้านะ ต้นไม้มันจะเยอะอยู่
เออ
เอาแบบนี้เลยใช้วิธีรัดพี่น้อง ปุ๋ยเราเยอะอยู่หรอกนะครับ ไม่น่าจะเค็มหรอกนะ
อุ้ยเค็มอยู่นะที่วัว
นะ ขออนุญาตขี้เกียจนะครับ
<laughs> บางๆก็ได้ มันเยอะ
แบบนี้นะครับ อันนี้ใส่ได้เยอะอยู่ ปลูกผสมกันนะ แบบ
<laughs> ใส่เยอะจัง
ไอ เอาเยอะเลย ทำไมต้องใส่ขี้วัวนะครับเพราะว่าขี้วัวนี่มัน มันไอคุมดินได้ด้วยนะครับถ้าใส่ขี้ไก่มันมีแกบ นะครับมันลดน้ำยาก นะครับ ประมาณนี้ครับ ไม่รู้เยอะไม่เยอะนะครับ กระสอบมึงเกือบหมดนะครับ
เกือบหมด
อ่ะ อันนี้เป็น สิ่งที่ปลูกยากที่สุดนะครับมะละกอ นะครับ
หมดพอดี
มะละกอเนี่ยปลูกยากครับแถวนี้ อันนี้ครูตัวลองขี้ไก่แกบไปแล้วนะสังเกตจะเห็นแกบนะครับใส่เยอะนะครับ นี่หมดไปกระสอบหนึ่ง เดี๋ยว กระสอบที่สองนี่ก็ อันนี้มันน่าจะลดไม่ได้ ได้ป่ะเนี่ย
ขี้ไก่ยังไม่ละลายเลยพ่อ
ไก่ยังไม่ละลายนะครับ
<laughs> ใส่ใส่อีก
ใส่ยีครับเพราะว่ามันแห้งนะครับ มองดูว่ามันแห้งนะครับมันแห้ง มันก็ เดี๋ยวมันจะไม่ชุ่มแดดแรงมากนะครับฝนก็ไม่ตกมาเป็นอาทิตย์ละอาทิตย์กว่าละ
ทางอื่นฝนตกเนาะแต่ที่นี่ไม่ตก
ไอ้เงินตกแต่ที่นี่ไม่ตก ก็จะขึ้นค้างนะครับเนี่ยปล่อยให้เขาขึ้นเองเนี่ย เราสาวไม้สาวมือออกมาแล้ว แต่ว่าดูทรงดูท่าแล้วก็น่าจะไม่พอ นะครับค้างเขาน่าจะไม่พอเพราะว่าบวบมันเป็นบวบยาวนะครับบวบใหญ่ นะครับ พอปลูกเยอะด้วยนะครับหลุมหนึ่งก็สามสี่ต้น สังเกต กำใส่พืชเลยครับพอเม็ดมันเยอะคุณตัวปลูกแบบ อันนี้อันนี้อะไรครับอ่ะ มาครับ
อ๋อ ไม่มีแรง
แรงนะพี่น้อง ใส่ไปเลยครับ
มันจะไม่พอนั่นแหละ ไม่ต้องใส่มันเยอะ
เท่าไหร่ก็เท่านั้นนะครับ ใส่เผื่อการปลูกข้างหน้าด้วยนะครับ ไม่ได้ ถ้าไม่พอก็เดี๋ยวไปเอาใหม่ เยอะไหมไม่แน่ใจนะครับ ใส่ไปเลยนะครับ
<laughs> แล้วมันก็ไหลออก
เดี๋ยวเราได้ปลูกอย่างเงินต่อนะครับ
เอาผักกาดมาปลูกไหมตรงตรงริมริมเนี่ย
ได้เดี๋ยวกัน เดี๋ยวให้มันขึ้นก่อนให้ฝนมาก่อน
อันนั้นอย่าใส่เยอะนะมันเล็กอยู่
อันนี้ใส่เยอะไม่ได้ครับเพราะมันเพิ่งขึ้น มันจะเค็ม อันนี้เป็นมะระขี้นก
<laughs> โทรศัพท์หลุดมือ นั่นอะไร
แดดจน
ต้นอะไร
อันนี้ถั่วพู
โอ้หัวสูง
ถั่วพูครับ ไม่ได้ใส่เยอะ
อย่าใส่มันเยอะมันเล็กอยู่
อันนี้คงจะไม่ได้ใส่นะอันนี้ใส่เพิ่งใส่ไปนะครับขี้ไก่
เพราะอันนี้เห็นเขาขายในตลาดมันกินเอาไปทำอะไรกิน เนี่ย
กระเจี๊ยบ ไม่เคยกินนะครับ
ชอบใบเห็นเขาขาย
นำมาปลูกไว้มันน่าจะต้มกินได้ต้ม
ต้มอะไรต้มใบมันเหรองามมากเลย
ต้มใบ ฮะ อีกซอกหนึ่งมานี่ครับ เดี๋ยวมามาใส่นี่ก่อน ฝั่งบวบมี เดี๋ยวใส่ขี้ไก่ก็ได้ ของเราไม่มีเคมีนะครับเพราะว่าไม่มีต้นทุนพอ
เราไม่มีตังค์ซื้อ
มันไม่มีซื้อครับ
ไม่ใช่
อ่ะไม่ต้องใส่หรอกครับเคมี มันจากที่เห็นจากเขียวๆนี่คือปุ๋ยเก่ามันดีอยู่แล้วดินที่เนี่ยมันดีอยู่แล้ว แต่ก่อนเนี่ยครูตัวปลูกฟักทองยาวไปหน่อยนะครับ ใส่ขี้ไก่มาสักเกือบสิบกระสอบ นะที่ดินตรงนี้นะครับ ได้สูตรแล้วเดี๋ยวจะลงฟักทองใบเตย ใบเตยกับเงือก แจกทุกคน
พ่อถามถามผู้รู้ที่ว่าต้นสตอเท่านี้มันจะออกลูกไหม
ดูนะครับสตอข้างบนเนี่ยมันออกลูกยังใครรู้นี่คอมเมนต์บอกกูตัวด้วยนะครับ อ่ะ
ต้นใหญ่มาก แต่ไม่มีลูกสักที
อ่ะใส่ฝั่งนี้ก่อนแล้วกัน
อันนี้แตงกวาเหรอ
ปลา
เหี่ยวเบิด
ต้องรดน้ำอย่างหนักนะครับ
พ่อขี้ไก่เพิ่งใส่ไม่ใช่เหรอเนี่ย
ไก่ใส่รองหลุมนะครับ ลองดูเดี๋ยวพรุ่งนี้เช้าไม่ฟื้นก็แสดงว่ามันเค็ม
เฮ้ย
สิบวันที่แล้วเพิ่งใส่ขี้ไก่ไป
พอแล้ว ขี้ไก่ยังเต็มอยู่เลย
ไม่ได้ใส่โคนมันนะ ตัวก็ใส่ไปอย่างเงี้ย ดอกมากินเรานะครับ ไม่ได้เยอะ น่าจะไม่เป็นอะไรอะไรมากครับ
น่าจะ
มีบวบครับ
บวบงูเหรอ
บวบ
บวบเดียม
บวบ โอ้ บวบมันเทแรงครับ
เอาไปใส่พริกนะ แต่ว่าพริกขี้ไก่เยอะแล้ว
มีต้นไหน อันนี้มาแข้ง
แข้ง
อ่ะประมาณนี้ท่านผู้ชม โอเคครับ หมดพอดีสามกระสอบ
เดี๋ยวเราก็จะ รดน้ำเนาะ
เดี๋ยวก็จะลดน้ำนะครับเหลือฝั่งนั้นอีกหน่อยหนึ่งสองคูเดี๋ยวกูตัวอย่างเอาขี้ไก่มาใส่แล้วกันนะครับพอดีเหลือขี้ไก่อีกสอง กระสอบอ่ะ โอเคครับสำหรับคลิปนี้ครับเดี๋ยวกูตัวมาอัปเดตสวนนี้ทั้งสวนนะครับเป็นวันเป็นวันไปแล้วกันให้ท่านผู้ชมได้ดูนะครับ เดี๋ยวเจอกันใหม่คลิปหน้าครับสวัสดีครับ ใบไหม้หมดเลย ห่อนก็พอแน่